ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเขาก็ดูเป็นคนตลกดีอะ
สารวัตรภากรเขาไม่กินมาม่านะ เขากินโปรตีนแล้วก็คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน
โอ้ ของดีนี่หว่า ถ้าจะยากขนาดนั้นก็ไม่ต้องอะไรแล้ว
แล้วเขาก็ไม่พูดคำหยาบด้วย เมื่อไหร่คุณจะเลิกกินอาหารที่มันไม่มีสารอาหารสักที
ไม่เคยกินเลยไง อันนี้อร่อย ว้าว
นี่ ข้าวร้านนี้อร่อยนะ ผัดผักไข่ดาว มีประโยชน์กว่าทุกอย่าง
แต่อันนี้อร่อยกว่า
กินนี่
ไม่กิน
เอามานี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กินนี่
เฮ้ยไหนบอกไม่กินไง
ใครบอกว่าฉันไม่กิน ฉันบอกว่าสารวัตรกรไม่กิน ฉันน่ะกิน
นี่พยายามจะยัดข้าวให้ผมกินให้ได้เลยใช่ไหม ถ้ามันดีนักทำไมไม่กินเองแล้ว
คุณต้องกินอาหารดีๆไง คุณต้องรักษาสุขภาพ เพราะว่าคุณมีประโยชน์มากกว่าฉัน
GHOST ลวงลับจับตาย ทุกคืนวันจันทร์อังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที